Da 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 da. When I pop off, then you gon' get me just a little bit of la chop. Baby, so cold, from the
สวัสดี FC มุกน้อยดั้มซิ่งทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะก็มาเต็มยศค่ะ
Wow.
ไม่อยากจะบอกว่าแพงมากชุดนี้ 280 <laughs> ชุดเด็กนะคะ แต่ว่ามุกใส่ได้ไง หาเสื้อเบนเทนแบบเสื้อคนใหญ่ อยากใส่ขับรถ มันไม่มีค่ะ เขาว่าเป็นลายลิขสิทธิ์นะคะ มีแต่ชุดเด็กก็เลยต้องจำใจซื้อชุดเด็กมาใส่นะคะ อันนี้ไม่ได้มีแค่เสื้อนะคะ แต่ว่าไม่ให้ดูกางเกงหรอก <laughs> คลิปนี้นะคะมุกก็จะมาเปิดห้องนอนของมุกนะคะ อันนี้ไม่ใช่บ้านใหม่ของมุกนะคะ เป็นบ้านของพ่อกับแม่ที่มุกอยู่ปัจจุบันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าภายในห้องนอนของมุกนี่มันจะเป็นยังไง มันก็มีที่นอนเอาไว้นอนนะคะ ห้องนอนเปรียบเสมือนสวรรค์ค่ะ เพราะว่าพอเราได้นอนเราก็รู้สึกสบาย ไม่อยากลุก ไม่อยากทำอะไรเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะเริ่มจากตรงไหนดี โต๊ะเครื่องแป้งก่อนละกันค่ะทุกคน มาดูกันเลย มาเริ่มจากโซนนี้กันก่อนนะคะ ตรงนี้อาจจะรกหน่อยนะคะ เพราะว่าจะเป็นพวกตุ๊กตาที่มันเอาไว้ในที่นอนไม่ได้ เพราะว่า <laughs> ตุ๊กตามันเยอะแล้ว มุกก็จะเอามากองไว้ตรงนี้ ก็จะมีกระเป๋าของมุกนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นกล่องที่เขาส่งมา แต่ไม่บอกหรอกข้างในมันคืออะไร <laughs> ก็จะมีโน้ตบุ๊กอันเก่านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกกระปุกออมสิน อันนี้เป็นแก้วน้ำของมุกที่มุกทำมานะคะ เก็บไว้ใช้2ใบ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะโซนนี้ เอามาดูตรงโต๊ะเครื่องแป้งกันดีกว่านะคะ อาจจะรกๆหน่อยนะคะบ้านมุก <laughs> ไม่ได้ทำความสะอาด <laughs> อันนี้หลายคนถามนะคะ ว่ามุกใช้ครีมอะไรทาหน้านะคะ ตัวนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะ แต่ว่าใช้ดีบอกต่อค่ะ ก็คือตัวนี้นะคะเป็นครีมแตงโม ตัวนี้ใช้มาเกือบปีได้แล้วค่ะ เพราะว่ามุกทาครีมธรรมดา เป็นครีมบำรุงสูตรไหนก็ได้ธรรมดานะคะ แล้วก็ใช้ตัวนี้ทา แล้วก็ทาแป้งแค่นั้น มุกเป็นคนที่ไม่เติมแป้งระหว่างวันนะคะ เติมแค่ลิประหว่างวันคือมุกไม่เติมแป้ง มุกก็อยู่จนถึงเย็นน่ะ มันก็ติดทนนานจนถึงเย็นนะคะ ทุกคน ครีมทาตัวครีมเนสกาแฟนะคะ
อาจจะเป็นครีม
ครีมที่เนสกาแฟได้เซนเตอร์ มุกก็ลองซื้อมาใช้อยากขาวเหมือนเนสนะคะ แต่ยังไม่เห็นขาวเลย <laughs> ก็มีอะไรมาค่ะ ตอนนี้ก็เป็นครีมเนสที่แกะกล่องแล้วไม่ได้ใช้ค่ะ เอามาวางไว้ตรงนี้ คือไม่ได้ใช้ แกะแล้วไม่ได้ใช้ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะตรงนี้ ส่วนแถวนี้ก็จะมีพวกคอนแทคเลนส์นะคะ แป้งพับ อันนี้ก็จะเป็นพวกไฮไลท์นิดๆหน่อยๆให้หน้าฉ่ำวาวนะคะ ไม่มีอะไรเลย ครีมที่มุกใช้บำรุงหน้าก็จะเป็นตัวนี้ มุกจะใช้แป้ง แป้งแคร์ตัวนี้นะคะ ทาตัว อันนี้ทาตอนเช้าที่อาบน้ำเสร็จ ส่วนแป้งเย็นตัวนี้มุกจะทาก่อนนอนนะคะ ก็ใช้ชีวิตง่ายๆแบบนี้แหละ แป้งที่ทาหน้าก็จะเป็นแป้งตัวนี้ ประมาณนี้ค่ะ ไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็จะเป็นยาที่กินบำรุง ให้ประจำเดือนมาปกตินะคะ อันนี้ก็จะเป็นของ FC ซื้อมาให้นะคะ ท้าวสุรนารี ส่วนตัวนี้มุกจะเป็นคนซื้อนะคะ เขาเดินขายตามบ้านนี่แหละ เขาเป็น FC มุกเขามาขายมุก มุกก็เลยซื้อเก็บไว้นะคะ เผื่อจะได้มีเงินทองไหลเข้ามากล้องตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ
ขาเยอะ
ซื้อมาตั้งแต่สมัยเป็นยูทูบเบอร์แรกๆ พันกว่า อันนี้ก็เป็นแฟนของมุกนะคะ บ้านมุกไม่มีแอร์ค่ะ ก็มีแค่แฟนนี่แหละ คอยอยู่ข้างๆ <laughs> เขินพูดละเขิน <laughs> นี่ก็จะเป็น ที่นอนปิดนะคะ ชอบปิด แต่ผ้าห่ม ไม่ใช้ผ้าห่มปิดค่ะ ใช้ผ้าห่มนี่ ตัวบนรถดำมุกก็เป็นผ้าห่มเบนเทนนะคะ แต่เป็นผืนเล็ก อันนี้เป็นผืนใหญ่ นี่ อันนี้เป็นผ้าห่มของมุกนะคะ เบนเทน พับเก็บไว้ก่อน หล่อเกินนะเบนเทนหล่อเกิน พับไปก่อน ทุกเช้าตื่นนอนมุกจะต้องพับ ผ้าห่มเก็บไว้นะคะ ไม่ได้ว่าเป็นคนเรียบร้อยอะไรนะ แต่ว่าเมื่อก่อนอะมุกเป็นนักมวยเนาะ สมัยมุกเรียนอยู่อาชีวะ มุกเป็นคนที่นอนก็ผ้าห่มก็ไม่พับไม่จัดที่นอนเลย แล้วทีเนี้ยตอนที่ไปต่อยมวยอยู่ที่ ชัยภูมิ หัวหน้าค่ายนะคะ อาจารย์วินิตแหละ เขาจะสอนตลอดเลยว่าเป็นผู้หญิง ต้องพับรู้จักพับ รู้จักเก็บที่นอน ตั้งแต่ไปต่อยมวยก็พับเก็บที่นอน พับผ้าห่ม พับจนติดนิสัยเลย พอมาอยู่บ้านมันก็พับติดนิสัย พับผ้าห่มเก็บไว้ให้เรียบร้อยนะคะ คุณครูเขาสอนมา แต่ก่อนเป็นคนที่แบบตื่นยังไงก็อย่างนั้นแหละ เดี๋ยวเราจะมาเปิดตู้เสื้อผ้ากันนะคะ บอกก่อนว่า เป็นคนใช้ชีวิต บ้านๆไม่มีเสื้อผ้าหรูๆไม่มีของแบรนด์เนม แต่มุกไม่ได้พูด ใส่ใครนะ ไม่ได้พูดว่าใครนะ แต่มุกพูดในความเป็นจริงที่มุกเป็นอยู่ก็คือมุก ไม่เคยได้ใส่เสื้อผ้าแพงๆ เอามาดูกัน ชวบ โอ้ <laughs> เกงยีนขายาวเยอะมากค่ะ มีแต่เดฟเลย ชวบนี่นะคะ อันนี้จะเป็นเกงยีนขาสั้น มีแค่ไม่กี่ตัวเดี๋ยวนับให้ดู 1 2 3 4 เกงยีนขาสั้นมี4ตัวนะคะ ที่เหลือจะเป็นกางเกงใส่เล่นใส่ล้างรถอย่างเงี้ย ขาสั้น ส่วนเกงยีนขายาว <laughs> เยอะมากค่ะ เพราะว่ามุกเป็นคนที่ขาขาวกว่าแขนกว่าหน้า เพราะว่ามุกเป็นคนชอบใส่เกงขายาว ทำงานตลอดอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ขาขาว แต่มุกไม่ค่อยใส่เสื้อแขนยาว ถ้ามุกใส่เสื้อแขนยาวจนติดเนี่ยมุกก็จะแขนขาวเหมือนกัน แต่นี่ขาวแต่ขาค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีทั้งหมดกี่ตัวนะคะ แต่ก็บอกก่อนว่า ทั้งหมดเนี่ยเฉพาะเกงยีนเนี่ยขายาวเนี่ยเป็นของมือสองทั้งหมดเลยค่ะ ไม่มีมือหนึ่งสักตัว <laughs> มือสองทั้งหมดนะคะเนี่ยตั้งแต่ตัวละ100 150ราคามีอยู่แค่นี้แหละ เดี๋ยวมุกจะให้ดู อ่ะ รีวิวกางเกงหน่อยละกัน ถึงจะตัวละ100ก็มีหัวใจนะจ๊ะ <laughs> นี่ค่ะ ประมาณนี้เกงยีนตัวละ100 150นะคะ มันก็ดีอยู่นะนี่ ซื้อมาก็เอาไปต้มน้ำร้อนเสร็จแล้วก็เอาไปซักนะคะ มุกซื้อตั้งแต่สมัยเรียน จนทำงาน ตั้งแต่ไม่มีเงินจนมีเงินก็ซื้อแต่ของมือสองใส่นะคะ เงินก็เลยเหลือเก็บเยอะเพราะว่าไม่ค่อยได้ ใช้สิ้นเปลืองกับเสื้อผ้าเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามานับกันว่ามีทั้งหมดกี่ตัวค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ในนี้20ในตะกร้าผ้าน่าจะคงไม่มี มีทั้งหมด ประมาณ20ตัวค่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าที่ตากอยู่เก็บมาหมดหรือยังนะคะ แต่เกงเฉพาะเกงขายาว20ตัวค่ะ เยอะไหมล่ะ 1อาทิตย์มี7วัน ใส่ยังไงให้ได้20ตัว ใส่ไม่ต้องซักหรอหรือยังไง <laughs> อ่ะดูเสื้อกันค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเสื้อ โชว์หน่อยนะคะ โชว์พุง <laughs> อันนี้เป็นเสื้อเอวลอยนะคะ ฝั่งนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น เสื้อของช่อง YouTube ที่พี่ๆเขาให้มานะคะ ก็จะมีจารัตนะคะ ตัวนี้ นะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นกาบเชิงดีเซลค่ะ ส่วน2ตัวเนี้ยสีชมพูกับสีน้ำเงินตัวเนี้ยเป็นของรถดั้มซิ่งดินด่วนนะคะ ทั้ง2ตัว แล้วก็มีของใครอีกตัวหนึ่งนะ ก็ช่างเอี่ยวค่ะสีน้ำเงิน ช่างเอี่ยวอีกหนึ่งตัวนะคะ ส่วนตัวสีขาวนี่จะเป็นของเสียท็อปแท็บนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นของ เบาเบาทีมนะคะ ตัวนี้สีชมพูตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเสื้อ โคมาสุนะคะ สีเทาเนี่ย เสื้อโคมาสุ เป็นเสื้อของแมคโครที่เหลือก็เป็นเสื้อยืดธรรมดานะคะ ที่มุก ใส่ ในแต่ละวันแล้วก็ใส่ทำงาน ส่วนมากจะมีราคาแค่ตัวละ100เท่านั้นค่ะ ของมุก ประมาณนี้ค่ะ ไม่มีอะไรมาก เสื้อยืดตัวละ100เกงยีนมือสองตัวละ100ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เสื้อแขนยาวนะคะนี่ มีกี่ตัวมานับกันเสื้อแขนยาวของมุกนะคะ ตอนแรกมีเยอะกว่านี้ แล้วมุกก็ โละเสื้อผ้าออกก็คือตอนแรกเสื้อผ้าเยอะกว่านี้ แล้วมุกก็คัดออกเนาะเอาไปให้เพื่อนของน้องสาวใส่นะคะ ตัวเท่ากัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เสื้อแขนยาวมีทั้งหมด10ตัวค่ะ ฝั่งนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าห่ม ที่ไม่ได้ใช้เก็บไว้ ส่วนนี้ก็จะเป็นดอกเบสดอก10นะคะ ที่มุกถอดออกจากการ ตีตู้ครั้งที่แล้วมุกเปลี่ยนใส่ดอกไม้ตัวนี้ก็เก็บไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดเครื่องนอนอีกหนึ่งชุด มีหลายชุดนะคะ ชุดเครื่องนอนประมาณ 3-4 ชุดไม่รวมชุดปิด มุกเก็บไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดนอนค่ะไม่มีอะไรมาก ชุดนอนก็มีแบบสายเดี่ยวแล้วก็แบบ เสื้อกับเกงแล้วก็จะมีเสื้อใส่ไปวัดนะคะ แต่ไม่เคยไปวัดเลย ก็ประมาณนี้ค่ะไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเรามาดูที่นอนกัน อันนี้จะเป็นหมี ที่ เมื่อก่อนมีรุ่นพี่คนหนึ่งมาจีบนะคะ แล้วก็ซื้อให้ <laughs> อันนี้จำได้นะ แต่ละตัวมีที่มา ส่วนตัวนี้จะ ได้มาจากงานปะปุงตามวัด อันนี้สมัยมุก เรียนอยู่อาชีวะนะคะ มี ผู้หญิงคนหนึ่งชอบ แล้วก็ซื้อมาให้นะคะ มันจะมีป้ายตรงคอเขียนว่าข้าวเหนียว ตัวนี้ผู้หญิงซื้อให้ ส่วนตัวนู้น ตอนทำงานอยู่ชลบุรีนะคะ มีช่างที่ทำรถแข่งเป็นมอไซค์แข่ง ซื้อมาให้ค่ะ ซื้อมาจีบอันนั้น <laughs> จำได้ทุกตัว แต่ไม่มีใครจีบติดสักคน <laughs> อันนี้ก็จีบไม่ติดนะคะ ตัวนี้ก็เป็นได้แค่พี่น้องนะคะ เพราะว่ามุกยังไม่อยากมีใคร ส่วนตัวนี้นะคะ FC ซื้อให้ ตอนวันเกิด ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ FC ซื้อให้นะคะ ส่วนตัวนี้ถ้ามุกจำไม่ผิดนะคะ พี่ตีเล็ก สายมันซื้อมาให้ นะคะ เพราะว่าอันเนี้ยมีแต่ของวันเกิดทั้งนั้นเลยค่ะ ก็ไม่มีอะไรมาก ตุ๊กตามุกไม่มีอันไหนที่มุกซื้อเองเลยค่ะ <laughs> ลองตัวนี้นะคะ อันนี้ก็ FC ให้นะคะ2ตัว อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์อะซื้อกินเอง <laughs> อันนี้กล่องข้างล่างจะเป็นกล่องสติกเกอร์ที่มุกทำนะคะ อันนี้กระเป๋า ยังไม่ได้เก็บของเลยค่ะตรงนี้ ก็อันนี้เป็น กระเป๋าเก็บกล้อง GoPro นะคะตัวนี้ ซื้อมา 16,000 นะคะ ใช้ ไม่กี่ครั้ง ก็เก็บไว้ใช้โทรศัพท์ถ่ายเหมือนเดิม เพราะว่ากล้อง GoPro ตัวนี้ยังไม่มี ที่เสียบไมค์ เพราะว่ามุกใช้ไมค์ก็ต้องใช้กับโทรศัพท์ไปก่อน ส่วนเครื่องเสียงชุดนี้นะคะโอ้ซื้อมาแพงมากค่ะ จำไม่ได้ว่ากี่บาท <laughs> ราคาหลักพัน ซื้อมาไว้เปิดเพลงฟังในห้องคนเดียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปหนุ่มอุบลทำให้เป็นของขวัญวันเกิดนะคะ อันนี้ FC ส่งมาให้มุกไม่รู้ว่าใครส่งมาให้ ส่วนตัวนี้มุกทำเองนะคะ มุก ทำเอง2รูปนี้ทำเอง อันนี้จะเป็นรูป ตอนแต่งงาน อันนี้เป็นรูปที่ตากล้องถ่ายให้นะคะ มุกก็ทำเอาไว้ อันนี้มีแค่รูปเดียวนะคะ ไม่มีรูปคู่ รูปคู่ก็คือลบทิ้งหมดแล้ว ไม่มีเก็บไว้เลย ส่วนตัวนี้ก็ทำเองเหมือนกันค่ะ เป็นรูปครอบครัวนะคะ อันนี้น้องสาวทำให้อันเล็กๆเนี่ย แล้วก็อันนี้น้องสาวให้ตอนวันเกิดค่ะ ส่วนตัวนู้นตากล้องน่าจะเป็นของตากล้องที่ทำให้ตอนวันเกิดมุกก็จำไม่ได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็ไม่มีอะไรมาก คลิปนี้ก็อยากจะบอกว่า เราเกิดมาไม่ได้มีเงิน ไม่ได้รวยเหมือนคนอื่นก็จริง แต่ว่าถ้าใจเราสู้อะ สักวันเราจะมีทุกอย่างเหมือนคนอื่น เหมือนมุก มุกไม่คิดนะว่ามุกจะมีทุกวันนี้ ตั้งแต่มุกรับจ้างขับรถเมื่อ2 ปีที่แล้ว ขับรถดำ ขับงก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 ไม่คิดว่าตัวเองจะมีทุกวันนี้ ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะมีรถดำเป็นของตัวเองนะคะ อยู่แบบจากที่เป็นเด็กคนนึงรับจ้างขับรถ6 ล้อ ไม่คิดว่าวันนี้จะมีรถเป็นของตัวเอง รักมากค่ะ เป็นคนที่รักรถมาก รถดำก็รัก มอไซค์ก็รัก ถึงไม่ค่อยล้างก็รัก <laughs> ถึงจะไม่ค่อยได้ล้างก็รักนะคะ <laughs> ไม่มีอะไรมากค่ะ คลิปนี้ก็อยากจะฝากถึง FC หลายๆคนที่กำลังท้อที่เห็นมุกเป็นตัวอย่างนะคะ อยากทำตามมุก อยากมีเหมือนมุก มุกก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกคนทำได้ค่ะ เพียงแค่ว่าเราต้องติดหนี้ ถ้าเราไม่มีหนี้เราก็ไม่มีอะไรสักอย่างนะคะ จะให้เก็บเงินสดไปซื้อเราก็คงไม่มีหรอกค่ะ เพราะว่าบ้านเราก็ไม่ได้รวยเนาะ FC คนอื่นๆเหมือนกัน อยากมีรถเหมือนมุก ก็ต้องกู้นะคะ ต้องกล้าที่จะเป็นหนี้ ถ้าเราเป็นหนี้เราจะกระตือรือร้นเอง เราจะขยันทำงานเอง ถ้าเราไม่เป็นหนี้เราจะขี้เกียจนะคะ เราจะไม่ทำอะไรเลย เพราะว่าเราไม่มีหนี้ พอเป็นหนี้มันก็จะมีแรงผลักดันให้เราสู้เองค่ะ จนกว่าจะหมดหนี้ ไงก็ฝากติดตามมุกด้วยนะคะ ต่อไปก็คงเจอกันเร็วๆนี้เป็นกระบะซิ่งนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ เพราะว่าขับรถดำห้าวแล้ว ไปดูกันว่ามุกได้กระบะมาจะห้าวแค่ไหน เมื่อก่อนก็ขับมอไซค์แว้นนะคะ ตามภาษาเนาะ คนดื้อ เกิดมาโตมากับผู้ชายส่วนมากนะคะ ตั้งแต่เด็กเล่นแต่กับผู้ชายจนโต มันก็เลยปลูกฝังมานะคะว่า เราทำทุกอย่างเหมือนผู้ชาย เราดื้อด้วยนะคะ ยังไงก็เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย